พบกับรายการอาจารย์พิมพ์ทอล์กนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ เอ่อบุคลากรตั้งแต่ท่านผู้บริหารนะคะ คณะผู้บริหารและก็คุณครูรวมทั้งเด็กอันเป็นหัวใจสำคัญ คือเรื่องระบบของการชี้แนะแบบพี่เลี้ยงนะคะ เอ่อ Mentoring Coaching ของกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ คือกลุ่ม PLC นะคะ ซึ่ง การทำ PLC นี่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งของการ บริหารโดยเฉพาะในเรื่องของการนิเทศภายในนะคะ แล้วก็เป็นการนิเทศที่เราจะไม่เน้นเฉพาะท่านผู้ที่ทำหน้าที่บริหารด้านการนิเทศภายใน แต่เป็นเรื่องราวของ บุคลากรทั้งหมดทุกคนเป็นโค้ชได้เป็น mentor ได้นะคะ ในระบบของกลุ่ม PLC นี้เนี่ยที่จะพูดในวันนี้ก็จะเห็นว่าในการที่เราจะประสบความสำเร็จในการปฏิรูปการเรียนรู้ได้นั้นเนี่ยต้องทำระบบแบบ Whole School หรือ School Based Learning เป็นการที่ทำให้การบริหารจัดการนั้นนะคะ มีความต่อเนื่องในการพัฒนาของความเป็นครูมืออาชีพของครูนะคะ Professional Continuous Professional Development นั่นเอง วันนี้จะพูดให้เห็นว่าในระบบของ PLC นั้นเนี่ยจากการที่ได้ทำการศึกษาและลงมือประชุมปฏิบัติการกับคุณครูทั้งหลายเนี่ยก็พบว่ามีสองระบบนะคะ ระบบที่หนึ่งก็ใช้ตัวย่อว่า เอ็ม ซี แอล เอส PLC System นะฮะ ซึ่งก็ย่อมาจากคำว่า Mentoring Coaching Lesson Study Through PLC System ก็เป็นระบบที่ใช้ผ่านการพัฒนาบทเรียนร่วมกันนะคะ ด้วยการ Mentoring Coaching คือการชี้แนะแบบพี่เลี้ยงของกลุ่ม PLC ซึ่ง Lesson Study เนี่ยก็จะเป็น กระบวนการประกอบด้วย Analyze นะคะ Plan Do and See Reflect Redesign แล้วก็ React นะคะ ในการกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกระบวนการที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือระบบ เอ็ม ซี Modify PDCA นะคะ PLC System ซึ่งระบบนี้ก็ย่อมาจากคำว่า Mentoring Coaching นะคะกับ PDCA แบบประยุกต์ แล้วก็ผ่านกลุ่ม PLC ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นประโยชน์มากๆสำคัญมากๆสำหรับในกระบวนการที่ ให้คุณครู มีการ PLC นะคะด้วยกระบวนการให้คุณครูแก้ปัญหานะคะที่เป็นปัญหาใดปัญหาหนึ่งของนักเรียนหรือของสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียน รวมทั้งแก้ปัญหาในการที่จะร่วมกันพัฒนารายวิชาต่างๆ เพื่อจะช่วยเพิ่มเสริมนะคะความมีคุณภาพของเด็กของโรงเรียน แล้วก็ใช้กระบวนการนี้ในการที่จะสร้างรายวิชาก็ได้นะคะ ไปทำการใช้ Modify PDCA ของกลุ่ม PLC แล้วก็นอกจากนี้เวลาที่คุณครูทำงานวิจัยในระดับต่างๆ ก็ใช้ System นี้ นักเรียนทำโครงงานก็ใช้ System นี้คือ เอ็ม ซี Modify พี ดี ซี เอ PLC ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะแบ่งประเภทของกระบวนการ Mentoring Coaching ของ PLC ก็จะขอเป็น สอง ระบบนะคะ คือ เอ็ม ซี แอล เอส PLC System กับอีกตัวหนึ่งคือ เอ็ม ซี Modify พี ดี ซี เอ PLC เชื่อแน่ว่าถ้าเราทำได้ทั้งโรงเรียนการปฏิรูปการเรียนรู้นะคะ การศึกษาจะสำเร็จโดยเฉพาะการปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งโรง จะทำให้โรงเรียนเป็น Happy School โรงเรียนเป็น Democracy School และเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ สวัสดีค่ะ